ผักกันจองพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวเส้นสด สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้จ้ามื้อนี้ข้าวปุ้นซาวพี่น้องจ้าเบิ่งจากสีน้ำรสข้าวปุ้นซาวอุบลนะคะ มาอุบลแต่ละรอบนี่ต้องได้กินเด้อข้าวปุ้นซาวแม่น้อยอำเภอนาจะรวยพี่น้อง เฮ้ย ปลานัว แซ่บแห้ง น้ำปลาแดกนัวๆของมัก เส้นสดๆพี่น้อง บีบสดๆใหม่ๆเลย ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองเด้อผู้ใดมาอำเภอนาจะรวยพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นซาวแม่น้อย ไปยามมื้อเที่ยงยามมื้อบ่ายนี่บ่มีฮอดโต๊ะนั่งนะคะ ลูกค้าหลายแฮง บ่าย 2บ่าย 3นี่ก็คือเบิดแล้ว แซ่บ น้ำซาวนัวนัว ผักกันจองพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวเส้นสด แซ่บ ขนาดใส่บักพริกนิดเดียวเด้อพี่น้อง อร่อยมาก โอ้ย แซ่บ ใส่มาหลายอย่างแต่บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวเส้นสดนะคะ น้ำปลาร้า น้ำมันซาวเพิ่นนี่หอมหอมนัวนัวพี่น้อง อยากให้ลองนะคะ พี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ นาจะหลวย หรือว่าอยู่นาจะหลวยที่บ่ทันได้เคยลองนะ แอ๋วมาทุกรอบนี่แอ๋วต้องกินทุกรอบพี่น้อง ปกติจะอยู่หนองบัว กลับมาอุบลแต่ละรอบนี่ ถ้าบ่ได้กินนี่ โอ้ย มันบ่แม่นแล้วพี่น้อง แซ่บแฮง สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะ สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋า ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ